เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆแล้วนะครับคันนี้เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันเยอะนะครับถามหาเข้ามาเยอะด้วยครับ Toyota Corona ครับคันนี้ปี 97 เป็น Corona ท้ายแยกนะครับ เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ปี 97 ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันและแก๊สนะครับ เหมาะกับยุคนี้ครับต้องน้ำมันและแก๊สนี่แหละครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องดีสีสวยแอร์เย็น ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบๆครับ ก็รีวิวดูรอบคันกันก่อนนะครับ สีสันเงางามตามรูปนี้เลยนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับรถอายุเยอะแล้วนะครับ คันนี้ท่านใดสนใจก็ไปดูรถได้นะครับ ไปดูทดลองขับได้พิกัดดูรถอยู่พระราม 5 นนทบุรีครับคันนี้ เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิป ภายในก็สะอาดสะอ้านนะครับ เป็นเบาะผ้าครับ เบาะผ้าทั้งหน้าหลังเลยนะครับแผงประตู แผง control สวยสะอาดนะครับ ตะเข็บซอกเดิมๆครับ รถไม่มีรอยชนหนัก ไม่มีรอยพลิกคว่ำหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะครับเบาะกำมะหยี่ทั้งหน้าหลังเลยครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ